วันนี้ก็ดีใจนะครับได้มาที่งานปลานะครับโดยเฉพาะปลาสวยงามปลาคาร์ฟ ผมเองบริษัทไทยยูเนียนเรามีความสนใจนะครับแล้วก็ เรามีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรามีเรื่องของเครื่องจักรที่ทันสมัย เรามีทีมงาน R&D นะครับที่เราพร้อมนะครับในเรื่องของ segment เรามีความเป็นมาตรฐานนะครับผมคิดว่า segment ของปลาสวยงามในประเทศไทย เป็นตลาดที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ เนื่องจากเรามีพื้นฐานของอาหารสัตว์น้ำเข้ามา ก็เลยอยากจะทำไงให้เราสามารถที่จะพัฒนาสินค้าปลาสวยงามได้มากขึ้นนะครับอันนี้เราก็เลยเป็นสิ่งที่เราสนใจแล้ววันนี้ผมมาที่งานเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับวันนี้มาดูเองจะได้เห็นภาพนะครับแล้วก็พาทีมงานมานะครับว่าอนาคตจากนี้ไปเนี่ยก็เราคงจะต้องเพิ่ม SKU นะครับแล้วก็ใช้ความรู้นะครับใช้ประสบการณ์ ใช้มาตรฐานของบริษัท แล้วก็จุดเด่นของวัตถุดิบที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปลาทูน่านะครับในเรื่องของ by product นะครับที่เรามีในกลุ่มของเราเนี่ยเพื่อมารังสรรค์นะครับสูตรสินค้าสูตรปลาสวยงามให้เติบโตแล้วก็ทำให้วงการนี้เนี่ยสนุกขึ้นแล้วก็มีทำอาหารให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้เติบโตไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์น้ำทุกตัวนะครับเราเน้นเรื่องของคุณภาพของอาหารเป็นหลักนะครับเราใส่ใจในทุกรายละเอียด ทุกเม็ดของอาหารเราให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพของเรามาเป็นที่หนึ่งครับ ปลาคาร์ฟไทยยูเนียนก็เราทำร่วมกับอัพนะครับแบรนด์อัพนะครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการปลาสวยงามนะครับแล้วก็ปลาทั่วไปนะครับก็ลองมาใช้เราดูนะครับเราก็มีทั้งบุคลากรมีทั้งเรื่องของ formulation เรื่องวัตถุดิบเรื่องของโรงงานการผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆวงการปลาสวยงามมาใช้ของเรานะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Aqualife Channel ครับ วันนี้เรามาในบรรยากาศที่แปลกใหม่นะครับผมเราไม่อยู่ในส่วนของตัวสัตว์น้ำเศรษฐกิจอีกอย่างเดียวนะครับ เราพาทุกท่านมาที่ฟาร์มปลาคาร์ฟนะครับ ซึ่ง เชื่อได้เลยว่าทุกท่านต้องรู้จักปลาคาร์ฟแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงเป็นปลาสวยงามนะครับ รวมถึงนะครับความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ ผมความเป็นสิริมงคล วันนี้นะครับถูกใจทุกท่านแน่นอน เราจะมาพามาชมในเรื่องของตัวปลาคาร์ฟ ระดับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมระดับเกรดประกวดเลย รวมถึงนะครับ ที่สำคัญก็คืออาหารปลาคาร์ฟจากฝีมือคนไทยที่มีคุณภาพไม่แพ้กับอาหารนำเข้าเลยนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ทางฟาร์มของทางคุณน็อตมหาชัยโค้ยฟาร์มนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปคุยข้อมูลต่างๆ ในเรื่องของเกี่ยวกับปลาคาร์ฟทั้งหมดกับพี่น็อตกันแหละครับ เดี๋ยวเรา ตามผมมาได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่มหาชัยนะครับกับพี่น็อตมหาชัยโค้ยฟาร์มนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าในส่วนของตัวที่มาที่ไปนะครับของการทำธุรกิจปลาคาร์ฟรวมถึงอาหารปลา คาร์ฟอัพนะครับที่พี่น็อตเป็นเจ้าของอยู่นะครับว่าจะเป็นยังไงสวัสดีครับพี่น็อตครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ขำอะไรพี่ยังไม่ทันเริ่มก็ขำแล้ว
เปล่าเปล่าเป็นคนอารมณ์ดี
เอาเป็นคนอารมณ์ดีไม่ได้เติมมานะ
นิดนึงนิดนึง
โอเคครับเริ่มก่อนเลยพี่น็อตวันนี้คือเดี๋ยวเราเท้าความก่อนว่าเอ้ยปกติเราทำเรื่องของตัวสัตว์น้ำเศรษฐกิจเอ้ยวันนี้เรามาทำปลาคาร์ฟมันเกี่ยวอะไรด้วยก็คือ
อ่า อ่า
จริงๆปลาคาร์ฟเนี่ยไม่ว่าใครมันก็เลี้ยงได้นะพี่เนาะ
ถูก
ไม่ว่าเจ้าของฟาร์มปลาฟาร์มกุ้งหรือว่าคนทั่วไปเลี้ยงได้หมดเลยเท่ากับว่าวันนี้คอนเทนต์เรานี่แม่งเขาเรียกว่าครอบคลุม
ได้หมด ถูกต้อง
ถูกครอบคลุมหลากหลายแล้วก็วันนี้
เพราะว่าปลาคาร์ฟมันเป็นฮวงจุ้ยไง
เอาละ
คือปลาคาร์ฟเนี่ยมันเป็นสัตว์นำโชค
อ่า
หลี่ฮื้อหรืออะไรประมาณนี้คนจีนนะแปลว่ากำไรอ่ะเหมือนกับปลาคาร์ฟที่มันไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของฟาร์มกุ้งฟาร์มปลาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
คุณเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ด้วยสัก8ตัว
อ่า
มงคล
อ่า
infinity เงินทองไหลมาเทมาไม่หยุด
อ๋อแบบปลาทองปลาคาร์ฟพวกนี้ได้หมด
อ่า
ครับตรงนี้ก็คือตอนเนี้ยนอกจากปลาคาร์ฟแล้วเนี่ยพี่น็อตก็ยังมีอาหารปลาคุณภาพด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาเจาะกันแต่ก่อนอื่นเลยผมอยากจะให้พี่น็อตเล่า background พี่น็อตนิดนึง ว่า
ก็
มีความเป็นมายังไงนิดนึงของในวงการ
ได้มีปัญหาก็คือ แรกๆอ่ะก็เลี้ยงปลาคาร์ฟเพราะว่านี่ก็เหมือนกับว่าเชื่อสินแส เรื่องฮวงจุ้ยเรื่องโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนเราขายเสื้อผ้า
อ่า
ก็คือเปิดเว็บขายเสื้อผ้าทั่วไปปี51นี่กี่ปีแล้ววะ
โอ้โห
ตอนนี้ปีอะไร 57 6
ปี 67เกือบ20 ปีแล้วนะ
ประมาณนั้นเราเริ่มเลี้ยงปลาธรรมดาธรรมดา
ครับ
ตอนปี51ก็เริ่มเลี้ยงสเปะสปะอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยเปื่อยตามสินแสเขาว่าแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันชอบไง
ครับ
นั้นใครไว้
เปล่าดูเวลาเฉย
นึกว่านัดเด็กไว้
ๆดอกนึงแล้วนะเดี๋ยวผมเอาคืน
เปล่าก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาเราเริ่มชอบมัน
ครับ
เฮ้ยพอชอบก็เริ่มศึกษาแต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มี
อ่า
Facebook ไม่มีอะไรมันต้องศึกษา เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็เรียกว่าแหล่งข้อมูลก็มาจากนั้นพวกหนังสือนิตยสารเว็บไซต์อะไรไอ้เว็บไซต์ยังไม่ค่อยมีด้วย
หนังสือใช่ถูกต้อง น้อยมากส่วนใหญ่เป็นหนังสือเยอะก็คือพวกหนังสือปลาคาร์ฟอะไรต่างๆทั่วไปก็ซื้อมาอ่านซื้อมาดูเราก็ชอบเราก็เริ่มเลี้ยงไปเลี้ยงมามันตายเริ่มหาวิธีว่ารักษายังไงดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากนั้นก็เริ่มได้มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ท่านชวนไปญี่ปุ่น
ครับ
จุดประกายเลย ไปญี่ปุ่นประมาณปี 2009 ก็ห่างมาปีหนึ่งประมาณปี 51 มั้ง
52ปี
52 52 ประมาณเนี้ย
51 52 ช่วงประมาณนั้น
ก็ได้ไปญี่ปุ่นแล้วได้เห็นสิ่งที่มันเป็นแบบ ต้นกำเนิดอะ
อืม
ยิ่งหลงรักเข้าไปใหญ่ก็เลยตั้งใจว่าอยากทำ อาชีพเนี้ย คือนำเข้าปลาคาร์ฟจากญี่ปุ่นมาประเทศไทย
ครับก็คือพี่น็อตก็คือในชื่อของตัวน็อตมหาชัยก็คือเราเป็นผู้นำเข้าปลาคาร์ฟจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้วก็รับจัดหาปลาด้วย
ใช่
นะครับผม
ตามลูกค้าที่ออเดอร์มา
อ่า
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้จะตั้งชื่อฟาร์มว่าอะไร
อ่า
เราอยู่มหาชัย
ครับ
ก็เลยตั้งว่ามหาชัยโค่ยโค่ยแปลว่าปลาคาร์ฟไง
อืม ครับ
แล้วก็พอเข้ามหาชัยโค่ยเนี่ยพอดีว่าพอไปญี่ปุ่นน่ะไอ้คำว่ามหาชัยอ่ะมันเข้าปากเขา
อ่า
มันก็เลยจำแม่นไง
อ่า
มหาชัยอย่างเงี้ย
อ่า
มันเคยจำง่ายอ่ะ
หมายถึงว่าคนญี่ปุ่นพูดมหาชัย
มันจำมันคำมันเหมือนมันเขาเรียกว่ามันเข้าปากเขาอ่ะ
เข้าปากเขา
มันก็เลยจำเร็ว
อ๋อเหมือนกับที่อะไรนะฝรั่งมาไทยอะไรอย่างนี้เปล่า
ว่า
สี่คำ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> ต้มยำกุ้งภาษา
ต้มยำกุ้งโอเค
เลอะเทอะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ อันนี้คือเป็นที่มาที่เรามาทำฟาร์มปลาคาร์ฟ
เริ่มทำฟาร์มปลาก็ทำมาเรื่อยๆก็
ครับ
คือแรกๆก็ซื้อปลาสเปะสปะตอนหลังได้รู้จักกับผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสอย่างคุณวรพจน์อัศวนิเวศแล้วก็มารู้จักกับอาจารย์ชัยแต่วันเจริญก็คือผู้ที่เป็นกรรมการอ่ะ
ครับ
สอนดูปลาคาร์ฟอ่ะ
อ่า
เราก็เริ่มไปเรียนปุ๊บเราก็เริ่มส่งปลาประกวด
ครับ
มันก็เริ่มติดรางวัลติดรางวัลแรกๆไปส่งอ่ะ แบบมั่วๆซั่วๆนะคิดว่าปลาที่บ้านสวยแล้วส่งไป20ตัวเนี่ยไม่ติดรางวัลเลยนะ แต่พอเริ่มเรียนเริ่มเข้าใจทักษะว่าการดูปลาที่ดีมันดูยังไงอะไรยังไงอ่ะ
ครับ
ก็เลยเริ่มส่งประกวดใหม่คราวนี้ถ้วยเต็มบ้านเลย
ครับ
คือถ้วยเนี่ยไม่หยุดเลย
ที่ใส่แกง
<laughs> แม่นี่สักดอกนะเนี่ย
<laughs> เริ่มแล้วรอเล่นก็คือถ้วยรางวัล
ก็ได้ถ้วยรางวัลเยอะมันก็เป็นการการันตีว่าปลาผ่านสายตาเราอะ
ครับก็คือเขาเรียกว่า
เชียร์แน่นอน
qualify แน่นอน
เพราะว่าสมัยก่อนอย่าลืมนะไม่มีโปรแกรมไลน์ไม่มี Facebook ซื้อปลาคือพี่ต้องมองแล้วว่าเอากลับมาขายแล้วได้แน่นอนอะ
ครับ อ่า
แต่ยุคใหม่เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันถ่ายรูปแล้วส่งให้ลูกค้า
ว่าจะเอาตัวนี้จิ้มเลย
แต่เมื่อก่อนเราจิ้มเลยไม่ได้เพราะอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้จะส่งกลับมารูปภาพกลับมายังไงส่งวิดีโอกลับมายังไงเราไม่รู้เลย
อ่า
ต้องเสี่ยงล้วนๆคือลูกค้าต้องเชื่อมั่นในฝีมือการเลือกปลา
ครับ
ประมาณนี้
โอเคตรงนี้เป็นที่มาคราวนี้มาจะเริ่มเข้าประเด็นในส่วนของตัวไองานของผมบ้างละ
ได้
พอเรามีปลาแล้วตรงนี้คือเรื่องของตัวอาหารปลาคาร์ฟมีความสำคัญยังไงแล้วทำไมพี่น็อตถึงทำเขาเรียกว่าเราเป็นผู้จำหน่ายอาหารปลาคาร์ฟแบรนด์อัพด้วย
<laughs> คืออัพเนี่ยต้องบอกก่อนว่าปลาเนี่ยผมทำมาเกือบ20 ปี
อ่า
แต่ปลาคาร์ฟเนี่ยอาหารอัพเนี่ย ปีนี้เข้าปีที่ 8ปีที่9แล้วเข้าปีที่9แล้ว8เลยมาแล้วเข้าปีที่8มันก็
อ่า
8.4 แล้วมั้งนี่เดือนเมษาใช่ไหม
ใช่
ก็เท่ากับ8 ปีกับ 4 เดือน
แปด แปดปีกว่า
<laughs> เป็นยกกว่า <laughs> ประมาณนั้นคือเมื่อก่อนเนี่ยเราเลี้ยงปลาพูดตรงๆที่ฟาร์มก็ใช้อาหารนำเข้าทั้งหมด
ๆอืม
คือปลามันนำเข้าเนาะ
อ่ะผมถามนิดนึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะความเชื่อหรือว่า mindset ของคนเลี้ยงปลาคาร์ฟในบ้านเราอ่ะส่วนใหญ่ที่ผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าเมื่อก่อนเราทำวงการปลาสวยงามเหมือนกัน
อ่า
แล้วเอ๊ะทำไมอาหารปลาคาร์ฟต้องเป็นอาหารนำเข้า เพราะว่าอะไรเพราะแบบเอ๊ะคิดในใจนี่อาหารปลาคาร์ฟนะไม่ใช่หนัง AV ที่ต้องมาจากญี่ปุ่นใช่เปล่าวะพี่
ใช่ไหม
ฮะ
คุณอย่าคิดว่าหนัง AV อ่ะเจ๋งอย่างเดียว
อ่า
ของไทย OnlyFans เนี่ยก็เด็ดไม่แพ้กันนะแม่
อัน นี้ผมไม่เกี่ยวแล้วนะ
ของไทยก็ดีคือหมายความว่าคนอ่ะไปยึดติดว่า
คือ
ต้องนำเข้าเท่านั้น
เพราะเมื่อก่อนเรานำเข้าปลามาแล้วก็
ถูกต้อง
ตอนนั้นอาหารปลาคาร์ฟในบ้านเราไม่มีใช่ไหมครับ
มีแต่น้อยดีกว่า
คุณภาพอาจจะ
แล้วคนน่ะก็เชื่อมั่นในสินค้าของญี่ปุ่น
อืม
และถามผมว่ามันดีจริงไหมมันดีจริงๆถามว่ามันดีจริงๆผมเองยังทำฟาร์มปลามาตลอดก็ใช้อาหารนำเข้ามาตลอดเวลาเลย
ครับ อ่า อ่า
ใช้มาใช้มาอยู่ตลอดเป็นสิบสิบปีอ่ะ แต่วันหนึ่งคนขายมันเยอะขึ้นไง
ครับ
คนขายปลามันมากขึ้นปลามันเริ่มกตัญญูไง
อือฮึ
กินอาหารญี่ปุ่นโลละ 400-500แล้วก็ไม่ไปไหนเลย
อ่า อ๋อ
กตัญญูแล้วเกินรู้คุณ
อ่า
ไม่ไปกินบ้านคนอื่นกินของเราอย่างเดียว <laughs> เราก็เริ่มเพราะคนขายมันมากมันแย่งกันขายเมื่อก่อนเนี่ยคนขายมันน้อย
อ่า ครับ
คนขายน้อยต่อให้เราเลี้ยงอาหารญี่ปุ่นโลละ500-600อ่ะ อาทิตย์หนึ่งปลามันจะหมุนเวียน
ก็คือปลาก็ turnover ออกไปละ
ถูกต้อง
แต่ครับ
นี่เราเลี้ยงไป2 เดือนยังว่ายอยู่ที่เดิม
อ่า
กตัญญูไหม <laughs> รู้คุณกูจริงๆมันก็ไม่ไปบ้านชาวบ้านไง
อ่า
ก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยเดือนหนึ่งเสียค่าอาหารเกือบ200,000ไม่ไหวแล้วเว้ย
ฮะ
จริง
อาหารเกือบ200,000
ใช่เพราะเดือนหนึ่งมันใช้เยอะมากผมซื้อตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยเป็นอาหารนำเข้านะแบรนด์ดังเลย
ครับ อ่า
เราซื้อเดือนหนึ่งเพราะต้องพอซื้อเยอะๆเราก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะส่วนลด
โหวตลูกได้ส่วนลด
ก็ต้องซื้อเยอะๆ
มีหน้าแหละพวกล้อแม็กพวงมาลัยคลัตช์แม่งเต็มรถบ้านเลยส่วนลดทั้งนั้น
<laughs> แหมพอมาทำปลาสวยงามเนี่ยคึกคักเลย
มันต้องมีบ้างพี่
อ่ะ
ปลดปล่อยปลด
อันนั้นมันส่วนรถยนต์
โอเคอันนี้
อันนี้ส่วนลดลอลิง
โอเครู้เรื่อง
ส่วนลอดอลดต่ำลงราคาต่ำลงแหม
อ่า โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องพี่นะ
<laughs> ก็ประมาณว่ามันได้ส่วนลดเยอะก็ต้องซื้อเดือนนึงแล้วมันกินเยอะมาก
อ่า
เราก็จะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าถ้าเรายังขายปลาไม่ออกหลุยๆเหมือนเดิมอ่ะแต่อาหารเราใช้เนี้ยจะซื้ออาหารพูดตรงๆซื้ออาหารไทยเราก็ไม่มั่นใจ
ครับ
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ ทำไมผมถึงเลือกทำอาหารเอง
ครับก็เกิดการที่ว่าแนวคิดในการทำอาหาร
ถูกต้อง
ปลาคาร์ฟเองในแบรนด์อัพเล่าที่มาที่ไปของอัพเลยครับพี่คราวนี้ว่าเราได้มีการร่วมมือกันยังไงกับที่ไหนอะไรยังไงบ้างเพราะอะไรเราถึงมั่นใจเขาแล้วเพราะอะไรถึงเลือกเขาเป็น
ถูกต้อง
partner ของเรา
คือตอนนี้อัพเราทำมาหลายปีแหละ
ครับ
คือเราจะบอกลูกค้าเสมอว่า อัพเราไม่ได้ทำอาหารปลาคาร์ฟเพื่อมาขาย แต่ผมทำอาหารมาเพื่อพัฒนาให้ปลามันดีขึ้นเหมือนเรากินอาหารนอกอยู่เลยนึกออกไหมผมไม่ได้ทำอาหารปลามาเพื่อขายเอากำไร
อ่า ครับ
แต่วันนั้นผมเปิดปัญหาผมคือผมใช้อาหารนอกผมชอบ ผมอยากได้อาหารไทยที่ผมชอบเหมือนกันน่ะ
อืม
อันนี้แหละคือผมอยากสร้างอาหารไทยที่มันเจ๋งจริงๆอ่ะ
อืม
ผมก็เลยเริ่มไปปรึกษากรมประมงว่าปลาคาร์ฟนู่นนี่นั่นแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอาหารญี่ปุ่นเป็นยังไงอะไรไงสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยผมได้มาเจอ partner ที่บอกว่าระดับประเทศ
อืม
คือ แบ่งบริษัทไทยยูเนียนแล้วกัน
อ่า
ไทยยูเนียนฟีดมิลบอกเลย
อ่า
ต้องบอกว่าที่นี่คือ super the best
ครับ
คือหนึ่งเลย by-product อะมาจากปลาทูน่า
ครับ
ฉะนั้นหนึ่งและความเหนือชั้นก็คือ by-product ถ้าใครไม่รู้จักไทยยูเนียนก็คือบริษัทที่ทำไออาหาร
ซีเล็กทูน่า
ซีเล็กทูน่า
อ่า
คือจริงๆกับคนไม่รู้จักนะพอไทยยูเนียนถ้าวงการหุ้นรู้จัก
อ่า
แต่ไปบอกคนทั่วไปรู้จักบริษัทไทยยูเนียนทำอะไร
อะไร ซีเล็กทูน่าปลากระป๋องซีเล็ก
อ่า อ่า
แล้วก็อะไรนะ ปลาเส้นปลาเส้นก็มี
ประเทศก็มีเกือบทุกอย่างทั้งปลา fish อะไรอย่างเงี้ยล่าสุดเขามีอีกบริษัทหนึ่งก็คือเป็นไอเทล
อ่า
ทำพวกอาหาร ไอหมาแมวอ่ะ
อาหารสัตว์เลี้ยงไอเทล
นั่นก็คือบริษัทในเครือของไทยยูเนียนทั้งหมด
ครับ
ฉะนั้นน้องชายผมมาอยู่ไทยยูเนียนเขาก็บอกว่าเฮ้ยปลาทูน่าตัวนึงเนี่ย
ครับ อืม
เวลาบริษัทได้มาเนี่ยเลาะเนื้อไปทำอาหารกระป๋อง หัวไส้ก้างหรือเศษเนื้อที่ติดอ่ะแทนที่จะไปทิ้ง
เขาเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
มาใช้เป็น zero waste
Zero waste ก็คือหนึ่งปลาหนึ่งตัวเนี่ยไม่มีเหลือเลย
ไม่มีเหลือฉะนั้นในอาหารปลาอัพทุกซองอ่ะก็จะมีส่วนผสมของปลาทูน่าทั้งหมดซึ่งมันมีประโยชน์สูงมาก
อืม ครับก็
นี่ก็เป็นเหตุผลที่ได้ทำงานกับไทยยูเนียน สองก็คือ
ครับ
เราไปโรงงานเขาโอ้โหเครื่องจักร มาตรฐานสูงไทยยูเนียนมีห้องแลบส่วนตัวอาหารทุกอันคือมีปัญหา recheck กลับได้หมดอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันสร้างความน่าเชื่อถือให้เราแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราได้ผลิตอาหารกับที่เนี่ย
อ่า
ชัวร์ 100% อาหารปลาที่ได้รับอาหารไปเนี่ยคือแม่งได้คุณค่า เราก็ไม่อยากบอกว่าเทียบเท่าญี่ปุ่นนะแต่ดีแน่นอน
อ่า ครับ
นี่เป็นเหตุผลที่ผมอยากสร้างมาตรฐานอาหารไทยอ่ะ ให้แม่ง เจ๋ง
อืม
คือคนได้ไม่ได้ดูถูกว่าโอ๊ยอาหารไทยเหรอโอ้จะดีเหรอ
อ่า
ผมไม่อยากสร้างว่าจะดีเหรอเฮ้ยอาหารไทยแม่งเจ๋งนะเว้ยอย่างเงี้ย
ผมว่าเป็นเพราะว่าเรามีความเข้าใจในเรื่องของตัวโภชนาการเขาด้วยหรือเปล่า
ถูก
ตรงนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าเอ้ยบางคนอาจจะแบบว่าอาจจะแบบ
ถูก
มีกำแพงนิดนึงว่าเรื่องของตัวคุณภาพวัตถุดิบ ของญี่ปุ่นน่าจะดีกว่าไหมหรือว่าเอ้ยของไทยจริงๆก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่า บริษัทมาตรฐานโรงงานผลิตอาหารสัตว์ของไทยก็ระดับโลกนะพี่
ใช่
เนาะ
ยิ่งไทยยูเนียนเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณไป search ดูอะมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วนะ
อ่า
แบบคือของเขาไม่ได้แบบสเปะสปะง่ายๆเลยเขาเจ๋งจริงอะ
อืม
แล้วก็ ที่ชอบอีกอันหนึ่งก็ คือเวลามีปัญหาหรือเกิดอะไรอะเขาไม่ได้แบบว่าปล่อยผ่านอะ
ครับ
เขาสามารถตรวจย้อนกลับได้หมดว่ามันเกิดปัญหาจากอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยชอบว่ามาตรฐานมันสูงมาก
ครับ
แล้วก็วัตถุดิบที่เขามีอะ มันเป็นวัตถุดิบที่ พอเขาเป็นบริษัทใหญ่อะวัตถุดิบเขามีคือมันมีแต่ของเจ๋งๆอะ
อ่า ก็นอกจากทูน่าแล้ววัตถุดิบอื่นๆที่เป็นส่วนประกอบสำคัญก็ยังไงก็คือคุณภาพแน่นอน
เพราะเขาอะไรนะเขาต้องเขาเรียกอะไรอะตรวจเช็คก่อนที่มันจะเข้า
อืม เข้าลายผลิต
เขา ถูกต้องเพราะว่าเขาต้องตรวจเช็คก่อนอ่ะ
พี่น็อตผมถามนิดนึงเรื่องของตัวคุณภาพมาตรฐานวัตถุดิบแล้วก็การผลิตเราไม่สงสัยอยู่แล้วแหละเพราะว่าอันนี้เราคือบริษัทระดับชั้นนำของโลกและระดับสากลแต่ว่าพออันนั้นคืออาหารสัตว์น้ำอย่างเช่นอาหารกุ้งอาหารปลาเขาใช้กันอยู่แต่พอเป็นอาหารปลาคาร์ฟหรือปลาสวยงามเขาต้องการ
ใช่
performance ถูกไหมมันไม่ต้องการโตแต่ว่าต้องการ
ถูก
performance เรื่องสีสันเรื่องโครงสร้างเรื่องของอะไรตรงนี้พี่น็อตในส่วนของตัวอาหารปลาอัพที่เราเขาเรียกว่าร่วมในการผลิตร่วมพัฒนากันเนี่ยตอบโจทย์ปลาคาร์ฟขนาดไหนพี่
ต้อง คือต้องเข้าใจก่อนว่า ปลาคาร์ฟเป็นปลาสวยงาม
อ่า
ไม่ใช่ปลาเศรษฐกิจ
อ่า
มันไม่ต้องการการโตไวๆปลาคาร์ฟมันต้องการอายุยืน
อ่า อ่า
คนอาจจะมองว่าโปรตีน45โปรแต่คุณอย่าลืมว่าเลขไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีคุณต้องดูแหล่งที่มาของโปรตีนสำคัญกว่าเลขที่อยู่หลังซองเพราะอาหารบางตัวเนี่ยอาหารพูดตรงๆปลากระพงอ่ะ
อ่า
ก็45โปรนะแต่มันปลาต้นแบบไอปลาที่เขามาใช้อะโปรตีนอ่ะมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่โปรตีนเราเนี่ยเราบอกว่า ปลาคาร์ฟบ้านเราอากาศมันร้อนญี่ปุ่นมันใช้45โปรแต่เขากินน้อยเพราะอะไรน้ำมันเย็น
ครับ น้ำมันเย็น
มันก็เลยไม่ได้กินบ่อย
ครับ
ระบบการย่อยมันเหมือนปลาจำศีลน่ะ
ค่อยๆไปเรื่อยๆ
เขาถึงต้องใช้โปรตีนสูงปี๊ดเพื่อให้ปลามันเอาไปใช้กินมื้อเดียวแล้วใช้ได้ทั้งวัน
มันดูดซับได้ตลอดได้เรื่อยๆทั้งวัน
ผมก็เลยคุยกับนักวิชาการของไทยยูเนียน ว่า ผมอยากดีไซน์ให้มันเข้ากับบรรยากาศ
อากาศของบ้านเราอากาศที่เป็นเมืองร้อนร้อนที่ร้อนโคตรๆ
ถูกต้อง เพราะอะไร โปรตีนสูงจัด โตเร็วจริงแต่ปลาคาร์ฟก็ตายเร็วด้วย
อืม
เพราะปลาคาร์ฟไม่มีกระเพาะอาหาร
อ่า
กินไปเนี่ยมันต้องให้มันอาหารมันนิ่มแล้วค่อยๆลำเลียงเข้าลำไส้มันไม่ได้มีกระเพาะอาหารที่มาย่อยแล้วอะไรอย่างนี้ไม่มีมันก็คือต้องอาหารถ้าเกิดโปรตีนมันไม่ค่อยดีอ่ะมันเกิดการในนี่ได้ไงมันเกิดการตกค้าง
ค่อย
แล้วมันสะสมแล้วก็ไปเบี
แล้วแบบ ท้องอืดเป็นแก๊สนู่นนี่นั่น
ยดถุงลมปลาซิงนอนกับพื้น
อ่า ครับ
อาหารน่ะสำคัญมากงั้นเราต้องดูอาหารที่มันย่อยง่าย
ครับ
ได้คุณภาพสูงฉะนั้นเราเลือกใช้โปรตีนเกรดสูงที่สุดที่ไทยยูเนียนมีเลย
ครับ
เรายอมจ่ายเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่ได้บอกว่าโปรตีนต้องสูงมาก อัพไซด์เนี่ยโปรตีน38เองนะ
เขาเรียกว่าเป็นโปรตีนที่ระดับเหมาะสมกับปลาคาร์ฟในแต่ละแบบการเลี้ยงในแต่ละแบบอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันคราวนี้คือของอัพเนี่ย มีกี่สูตรมีกี่สี
อัพตอนนี้ที่เราทำมี4สูตร อัพสีทองคนจะเรียกอัพสีทองเป็นเร่งโตเรียกอัพไซด์
อ่า อ่า
อัพสีแดงเนี่ยคือเลสปาร์ตี้
ตามตัวเร่งสี
เร่งสี
สีแดงในปลาคาร์ฟนี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบจี๊ดจ๊าดมาก
คือเมื่อก่อนต้องบอกว่าย้อนกลับไปว่าทำไมเราต้องตั้งชื่ออัพไง เราก็เมื่อก่อนเราไม่รู้เราจะตั้งซูโม่ อ้วนนะอะไรเงี้ยอาหารอ่ะแต่เรามองว่าเราอยากให้เป็นคำที่ต่อให้คนไทยหรือคนต่างชาติอ่ะฟังแล้วเข้าใจ
ครับ
ก็ up มันก็คือ เพิ่มขึ้นอ่ะ
อืม
พอเป็น up ที่มันเร่งโตเป็น up size ทีแรกก็จะเป็น Up Red
อ่า
ทีแรกเราก็ Up Color ดีไหมแต่ Up Color เนี่ยมันมองว่ามันง่ายไป
มันตรงๆไป
มันตรงไป
มันทื่อไปมันทื่อไป
พอ Red Party เนี่ย มันที่มาคือ โรงงานบอกว่าอาหารชุดเร่งสีจะมีสาหร่ายสไปรูลิน่า
อ่า
และ astaxanthin
แซนทีน
สองตัวเนี้ยมันให้เร่งสีแต่ว่าเราให้เราเลือกใช้ผมบอกว่าผมไม่เลือกเอา2อันเลย
อืม
แต่ใช้ในปริมาณที่นักวิชาการเขาบอกว่าเหมาะสม
ครับ
เพราะว่าเร่งสีอ่ะใช้มากเกินไปอ่ะก็มีผลเสียเหมือนกัน
ใช่
มันคือมันไม่ได้ว่าเร่งแล้วมันจะดี
อะไรทุกอย่างที่มากเกินไปมัน
ถูกต้อง
ไม่ดีหมดแล้วฮะ
ถูกต้องคือมันไม่ได้ดีกับปลาคือพอดีพอดีดีกว่า
ใช่เอา
ถ้าอยากให้ปลาอายุยืนอ่ะ
ขนาดเรากินข้าวมากเกินไปเรายังอ้วนเลยนะ <laughs>
ถูก <laughs> อันนี้พูดถึงตากล้องเปล่า
ฮะเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
พูดถึงแฟกต์ที่ความเป็นจริง
ก็เลย Red Party คือการเอาเร่งสี2ตัวมารวมเหมือนจัดงานปาร์ตี้
อ่า ครับ
ก็คือเป็น Red Party
ก็เป็น Up Red Party
ตัวที่3 Up Relax
อ่า
คำว่า Relax ก็คือเหมือนพูดตรงๆอันอื่นจะเป็น wheat germ เป็นอาหารโปรตีนที่มาจากผักหรือธัญพืช
อ่า ครับ
แต่เรามองว่าปลาได้พักจากการเร่ง
อืม
ทั้งเร่งโตเร่งสีก
อืม
็เลยเป็น Up Relax
อ่า
แต่ข้อดีคือตอนทำ Up Relax ได้คุยกับนักวิชาการไปปุ๊บใช้โปรตีนจากธัญพืชพวก whole grain พวกกลุ่มนู่นนี่นั่น
อืม
แล้ว นักวิชาการของไทยยูเนียนเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าใช้ตัวเนี้ยต้องใช้วิตามินตัวนี้เข้าไปด้วยนะนู่นนี่นั่นกลายเป็นเชื่อไหมเราอยากให้ปลา relax อะสิ่งที่ตามมาคือพอปลาคาร์ฟได้ relax ส่งผลมาที่ผิว
อืม
ปลาขาวเฉยเลย Up Relax ตอนนี้ในตลาดเลยมองว่าเป็นอาหารเร่งขาว
อะไรครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เร่งขาวมันเป็นอาหารที่ทำให้ปลาเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายไม่เครียดพอปลาไม่เครียดมันก็เหมือนคนอะ
ครับ ครับ
ผิวพรรณมันก็หน้าตามันก็ผ่องใส
อ่า
คล้ายๆกัน
ครับ
ตัวล่าสุดตัวที่4เป็นสีเขียว Up Herb อันเนี้ยต้องขอบคุณนักวิชาการของกรมประมง
ครับ
เพราะว่างานนี้เป็นงานวิจัยของกรมประมง เขาเอาฟ้าทลายโจรขมิ้นชัน
อืม
สมุนไพรไทยอ่ะมาใช้ กับอาหารปลาคาร์ฟอ่ะ
อ๋อโอเคแล้วสรรพคุณ
แล้วที่สำคัญคือนะไม่ได้มั่วซั่วนะ
ครับ
มันมีงานวิจัยที่ออกมาเป็นหนังสือจริงๆเลยอ่ะ
ครับสรรพคุณของฟ้าทะลายโจรขมิ้นชันเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการช่วย ยับยั้งและทำลายเชื้อแบคทีเรียก็เหมือนแทนคุณไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะยาหลงยาเหลืองเลยปลาแข็งแรง
ถูก ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็ ถูกต้อง
ผมเข้าใจถูกไหม
ถูกต้อง ตอนที่ไปคุยอ่ะเขาอธิบายอุ้ย ยิ่งกว่านี้อีกอ่ะ
ครับ
มันเพิ่ม immune อันนู่นนี่เราแม่งงง immune อะไรนกหรือเปล่า
ภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกัน
<laughs> นี่รู้จริงรู้จริง
ภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกัน
ใช่ immune แปลว่ามันเลือดขาวไง
เขาภูมิคุ้มกัน
เขาบอกว่าเขาลองเลี้ยงปลา2ตัว
ครับ
2บ่อ บ่อหนึ่งเนี่ยให้อาหารธรรมดา
ครับ
อีกบ่อหนึ่งให้อาหารผสมสารสกัดนะ
ครับ
จากขมิ้นชันฟ้าทลายโจร เราก็ลองดู1 เดือน
ฮะ
1 เดือนปุ๊บก็ปล่อยปลา2ตัวที่มีเชื้อ
อ่า
แบคทีเรียมีเชื้อแบบให้ปลามันป่วยอ่ะ
infect อ่ะเหมือนกับมันติดเชื้อไปอ่ะ
แล้วก็ปล่อยปลาเนี่ยให้ในบ่อเนี่ยมันป่วยทั้งบ่อ
ครับ
สรุปกลายเป็นว่าบ่อที่กินอาหารปกติอ่ะมีการสูญเสีย
ก็มีตาย
มีตาย
มีป่วยตายสูญเสีย
เห็นบ่อเนี้ยเป็นแค่ตัวแดงๆไม่มีตายเลย
อ่า
ก็ยังไม่จบนักวิชาการเขาเจ๋งตรงนั้นคือเขาก็อยากสงสัยว่าเพราะอะไรมันถึงไม่ตาย
ครับ
เขาก็เอาเลือดไปตรวจสุดท้ายแล้วอ๋อเขาถึงรู้ว่าปลาที่กินในฟ้าทะลายโจรขมิ้นชันน่ะอัพเฮิร์บเนี่ย เม็ดเลือดขาวมันมากขึ้น
มันมาก
มันช่วยปกป้อง มันไม่รักษานะ
อ่า
ช่วยปกป้องให้ปลาเนี่ย ไม่ป่วยดีกว่า
ก็คือเหมือนกับว่าทำให้ภูมิคุ้มกันเขาดีอ่ะ
ถูกต้องเพิ่มภูมิคุ้มกันน่ะถูกต้อง
ดีกว่าปกติ อ่า อันนี้ก็คือเราปัจจุบันก็มี4สูตร4 สี
สี่สูตรเร่งโตเร่งสี
สีทอง Up Size
อัพไซด์
สีแดง Up Red Party
จำแม่น
แล้วก็
สีฟ้า
สีฟ้า
อัพอะไร
Up Relax
โอ้โหจำแม่นอันที่สี่
อันที่4เป็นสีเขียว Up Herb
โอ้โหนี่จำได้เพราะอะไรพิตตี้
ฮะ ฮะ
<laughs> สองหะเลยนะ
อะไรนะเรนเจอร์ขบวนการอะไรไม่รู้มี5สีอ่ะเอาอีกสูตรหนึ่งเอาอีกสูตรหนึ่ง
ไม่มี เดี๋ยวคอยรอขอคิดก่อน
โอเคจำได้
เล่นรอสีส้มเลยไหมสีส้มอีกสูตรสีส้ม
กำลังแรงนะพี่
กำลังแรง
ก็ตอนนี้คือของพี่น็อตก็จะมี4สูตรที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการเลี้ยงทั้งหมดเลยของปลาคาร์ฟ
สี่สูตร ครบวงจร
ครบวงจร ครับตรงนี้ในส่วนของตัวนี้มีความ feedback จากลูกค้าบ้างเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ คือตั้งแต่ผลิตกับไทยยูเนียนเนี่ย หนึ่ง พอเครื่องจักรมันดีลูกค้าชมนะเม็ดสวย
อืม
เม็ดอาหารที่ดีคือเนียน
อ่า
สองถ้าเราใช้วัตถุดิบที่ดีของไทยยูเนียนเขามีเนี่ยกลิ่นอ่ะมันจะหอมถ้าคุณไปเปิดอาหารปลาเศรษฐกิจกลิ่นมันจะ รุนแรงอ่ะ
อ่า
แต่ปลาเศรษฐกิจอาจจะชอบไง
มันดึงดูดการกิน
มันดูการกินแต่ว่าอาหารปลาคาร์ฟเนี่ยเขาไม่ได้เป็นปลาเศรษฐกิจฉะนั้นกลิ่นมันหอมนวลๆเพราะมันใช้เนื้อเฉพาะเนื้อไปป่น
ครับ
แต่บางทีปลาเศรษฐกิจมันใช้ปลาเป็ดอ่ะหัวไส้ก้าง
แล้วก็มีน้ำมันปลาหมึกเคลือบน้ำมันทูน่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลิ่นมันจะรุนแรงหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นปลาสวยงามเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเพราะว่าเม็ดสวยกลิ่นหอม แล้วก็ลูกค้าชมว่า พอปลากินเข้าไปแล้วอ่ะ
อ่า
มันเห็นผล
เห็นผล
อันนี้สำคัญที่สุดคือทานแล้วเห็นผลน่ะ
ทานแล้วเห็นผลเท่ากับว่ามันจะเป็นที่อีกประเด็นต่อไปก็คือที่ผมจะถาม ถ้าไปพอลูกค้าที่เคยใช้อาหารนำเข้าพอมาใช้อัพแล้วเนี่ยเขามีการเปิดใจมากน้อยแค่ไหนเอาแค่
อันนี้เป็นคำถามที่เจ๋งเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้ออาหารนำเข้าอ่ะส่วนใหญ่พูดถึงเขาไม่ลำบาก
อ่า
มีตังค์อ่ะ
อ่า
มีเงินอ่ะเขาชอบอาหารนำเข้าเขาจะไม่เปลี่ยนอ่ะ
อ่า
คือจะไม่เปลี่ยนเด็ดขาด แต่วันหนึ่งก็มีผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้โอกาสดีกว่าใช้อาหารนำเข้ามาตลอดอ่ะเขาพูดกับผมแค่ว่าเขามีเครื่องให้อาหารปลาองค์การปลาคาร์ฟจะมีเครื่องให้อาหาร เขาจะตั้งเวลาว่าวันหนึ่งกินกี่มื้อเวลาไหน เขาบอกว่าปกติอ่ะถ้าเปลี่ยนยี่ห้ออ่ะ ไม่เกิน3 เดือนนะ ปลาที่เคยกินอาหารนำเข้าอยู่เนี่ยแล้วเปลี่ยน3 เดือนเป็นอาหารอะไรก็ได้อะเป็นอาหารไทยอะสมมติอาหารไทยแบรนด์หนึ่ง มันซูบลงเลย สีเสือก็ไม่สวย
drop ลง
เขาบอกเอางี้น็อตพี่ไม่ต้องการให้มันดีขึ้น แต่ขอให้ถ้าพี่ใช้อาหารนำเข้าอยู่ประมาณ3 เดือนแล้วมาสลับเป็นของน็อตเลยอ่ะขอให้ปลายังคงเหมือนเดิมไม่ต้องดีขึ้นนะเอาว่าทรงเหมือนเดิมก็พอ เดี๋ยวเขาจะซื้อใช้เลย ผมก็มาเทให้เลย แล้ว3 เดือนนี้ผมให้แค่ฟรีหมดเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะ พอ3 เดือนผ่านไปอ่ะแกบอก ปลาเขา แบบทรงคุณภาพได้เหมือนกินอาหาร ญี่ปุ่นเลย
ก็คือเทียบเท่าไม่ได้มีความต่าง
เราก็ไม่อยากเทียบหรอกเราก็รู้เราอยู่ในจุดเล็กๆแต่เราดีใจที่ว่าของของเราเนี่ย
มี
แม่งก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าแม่งก็ไม่ต่าง
เอาเป็นว่าไม่ได้ชี้นำเพียงแต่ว่าอยากใครชอบใช้อันไหนใช้คุณจะใช้อาหารนำเข้าไม่ได้ก็ใช้
ถูกต้อง ไม่ได้ผิด
แล้วก็ถ้าเผื่อว่าอยากเปิดใจลองตัวนี้ก็ดีเราขอเป็นตัวเลือกให้
คือ ถูกต้องคือเรียกเราบอกว่าอาหารไทยที่ดีๆอ่ะ
เป็นทางเลือก
มีจริง คือเราทำงานไม่ได้ทำแค่อยากขายของอ่ะเราทำงานถึงว่าเราอยากให้ปลามันกินแล้วมันเห็นผล ลูกค้า happy ปลาแม่งสุขภาพดีอายุยืน เพราะผมก็ทำฟาร์มปลาผมไม่ได้ขายอาหารเป็นหลักอ่ะ
ครับ
ผมทำฟาร์มปลา
ตรงนี้ มีอะไรอยากจะฝากถึงไทยยูเนียนบ้าง <laughs> มีไหมหรือว่าลูกค้าอ่ะ
มี ก็
รวบยอดเลยของฝากถึง
ต้อง
partner เรากับลูกค้าแล้วก็ปิดท้ายว่าพี่น็อต ใครอยากได้ปลาหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เปิดใจใช้อัพยอมรับในอาหารไทยที่ดีอ่ะมันมีอยู่จริงๆเราตั้งใจทำงานจริงๆ2ขอบคุณไทยยูเนียนนะครับแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้เราอ่ะได้ไปร่วมงานกันแล้วก็ ต้องบอกว่าซึ้งตรงที่ว่าเขาไม่ได้มองเราเป็นแบรนด์เล็กๆอ่ะเขาให้เกียรติเราในทุกๆเรื่องเลยอ่ะเราเข้าไปดูห้องแลบไปอะไรคือเขาเปิดให้ทุกอย่างแล้วก็ช่วยคิดช่วยออกแบบช่วยดีไซน์ทุกเรื่องอ่ะอาหารอัพโตมาได้วันนี้ก็เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ไทยยูเนียนลูกค้าสนับสนุนก็คือต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆครับขอบคุณด้วยแล้วก็สุดท้ายไม่มีอะไรครับใครอยากได้อาหารไทยที่ดีก็ลองเปิดใจใช้อัพใครอยากได้ปลาให้ดีก็ลองมาที่มหาชัยโค้ยดู
แล้วเดี๋ยวอีกนิดนึง ติดต่อที่ไหน เบอร์ติดต่อหน่อย
ติดต่อ เบอร์ติดต่อนะครับก็ถ้าเกิดอยากได้คุยเรื่องปลาหรืออาหารน่ะก็ 0909541999 หรือ 0954624646
อันนี้ก็คือเบอร์ติดโทรมาได้หรือ
เบอร์ตรง
แล้วก็หรือไม่ก็เป็นเพจของพี่น็อตมหาชัย
ชื่อคำว่าณัฐพลสุนทรศรีชัยเลยครับ
ครับ
ผมไม่มีเพจอะไรไง
อ๋อก็เป็นเฟซส่วนตัวเลย
เป็นเฟซส่วนตัวเลยเข้ามาคุยถึงตัวเลย
จะ ไปเป็นสแปมอะไรก็พี่น็อตก็ตอบหมด
ได้หมด <laughs> เลอะเทอะเนี่ย AV ไหม AV ไหม
ฮะ
AV ไหม
เออใช่ เดี๋ยวนอกจากตอนนั้นไม่ได้ใช้อาหารของเขาเรียกนะอาหารอัพของพี่น็อตเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าราคาดีอย่างเดียวนะพอใช้ไปแล้วมีพาลูกค้าไปไหนด้วยนะ
ไปญี่ปุ่น
ไปดู
ไปดูปลาคาร์ฟระดับโลกเลยแหล่งกำเนิดของปลาคาร์ฟเลย
แหล่งกำเนิดของ AV
แหล่งกำเนิดของ AV ใช่
ปลาคาร์ฟ
แล้วไม่ใช่ปลาคาร์ฟโอ้ยเนี่ยปวดหัวเลย
มันก็เป็นแหล่งกำเนิดของทั้งสองที่
ใช่
อยู่ที่พี่น็อตว่าวันนั้นอยากจะพาไปดูปลาคาร์ฟไปงานหลักเสร็จแล้วอาจจะพาไปดูงานรองอะไรเงี้ย
ถูกต้องปลาคาร์ฟเนี่ยเป็น งานรอง
โอเค
งานหลักกลางคืน
ครับเราคงไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกแล้วพี่น็อต
ก็คือซองเปล่าอัพอ่ะ ใช้มาปุ๊บเก็บซองเปล่าไว้สิ้นปีผมจับฉลากแจกตั๋วเครื่องบินฟรี1ใบไปดูงาน All Japan เป็นงานประกวดปลาคาร์ฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกปีหนึ่งจัดครั้งเดียว ที่สุดแล้ว
ครับผม
ไม่มีใครจะให้อย่างนี้แล้ว
โอเค ใช้ถุงเดียวก็มีโอกาส
แน่นอน
ครับ
ถ้าดวงของคุณคุณจะได้ไปเจอ AV เอ้ยปลาคาร์ฟดีๆ
จบดีกว่าครับวันนี้ขอขอบคุณพี่น็อตมหาชัยครับเดี๋ยว เราคงอาจจะไม่ได้ collab กันต่อ
ได้เดี๋ยวต้องมีโอกาสนะสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น็อตขอบคุณมากขอบคุณมาก
อย่าลืมเปิดใจใช้อัพนะคะ